ค่ะการที่เราทำความสะอาดนะคะ สามารถที่จะกางออกแล้วรองได้เลยใช่ไหมคะอันนั้นก็จะเหมาะกับสำหรับผู้ที่ นอนนะคะ ผู้ที่นอนจะดีตรงแบบหนึ่งก็คือมันจะเก็บเวลาที่ปัสสาวะเล็ดรอดนะสำหรับผู้ที่หูรูดไม่ดีค่ะเพื่อนๆที่สามารถที่ใส่นะคะ เวลาที่เราค่ะ การที่เราทำความสะอาดนะคะ สามารถที่จะกางออกแล้วรองได้เลยใช่ไหมคะอันนั้นก็จะเหมาะกับสำหรับผู้ที่ นอนนะคะ ผู้ที่นอนใส่แน่นเกินไปมันก็จะอึดอัด ถ้าใส่หลวมเกินไปเวลาที่ซึมซับนะคะ มันก็จะเล็ดรอดนั่นเองนะคะค่ะวันนี้สุภตาก็มาแบ่งปันนะคะ การใช้แพมเพิร์สจะดีตรงแบบหนึ่งก็คือมันจะเก็บเวลาที่ปัสสาวะเล็ดรอดนะสำหรับผู้ที่หูรูดไม่ดีค่ะเพื่อนๆที่สามารถที่ใส่นะคะ เวลาที่เรามีปัญหาเรื่องหูรูดไม่ดีเนาะ ป้องกันปัสสาวะเล็ดรอดป้องกันกลิ่นอับชื้นนะคะ สามารถที่ซึมซับได้ดีไม่ให้เลอะที่หลับที่นอนไม่ให้เลอะกันสะดวกสบายที่สุดก็คือสำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียงก็จะควรเป็นกางเกงที่แบบแปะใช่ไหมคะแบบแปะนี่ก็เวลาที่เราจะทำความสะอาดก็สามารถที่จะกางออกมานะคะค่ะการที่เราทำความสะอาดนะคะ สามารถที่จะกางออกแล้วรองได้เลยใช่ไหมคะอันนั้นก็จะเหมาะกับสำหรับผู้ที่นอนนะคะ ผู้ที่นอนค่ะมันจะกางเหมือนกางเกง พับตรงเอวเนาะแล้วก็ไอ้นั่นตลบขึ้นมาก็มาแปะตรงก็จะเป็นไซส์ XXL นะคะ เห็นไหมคะ การไซส์แต่ละไซส์ก็มีประโยชน์ตรงที่ไหนคะ ถ้าเราใส่ให้พอดีนะคะ มันก็จะซึมซับได้ดี ถ้าเราใส่เกงที่เราสวมใส่นะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหานั่นเองนะคะ แต่สำหรับที่เป็นตัวที่เป็นพับเนาะพอดีของอาม่าอันนั้นเรามีเหลือเป็นตัวอย่างนะมีปัญหาเรื่องหูรูดไม่ดีเนาะป้องกันปัสสาวะเล็ดรอดป้องกันกลิ่นอับชื้นนะคะ สามารถที่ซึมซับได้ดีไม่ให้เลอะที่หลับที่นอนไม่ให้เลอะกันแบบไหนอย่างไรกับใครยังไงนะคะ ให้ เหมาะสมกับผู้นั้นๆนั่นเองนะคะค่ะจากดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตานะคะกางเกงค่ะก็คือเราไปบริจาคแต่เราก็จะมาแนะนำในการใช้นะคะ ก็คือสามารถที่จะกางออกนะคะกางออกเวลาที่สวมใส่ใช่ไหมคะในมีประโยชน์นะคะ ดีมากเลย แบ่งปันนะคะบ๊ายบายค่ะ อันนี้นะคะ สุภตาก็สำหรับอาม่าเนาะเป็นกางเกงค่ะ กางเกงสำหรับกางเกงใน อันนี้สามารถสวมใส่ได้นะคะ แต่อันนี้สะดวกสบายที่สุดก็คือสำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียงก็จะควรเป็นกางเกงที่แบบแปะใช่ไหมคะ แบบแปะนี่ก็เวลาที่เราจะทำความสะอาดก็สามารถที่จะกางออกมานะคะ แบบนี้แบบบางนะคะ แล้วสามารถที่จะซึมซับเพื่อจะไม่ให้เล็ดลดกางเกงนั่นเองนะคะใส่สะดวกสบายค่ะสำหรับผู้ที่ค่ะก็คือเราไปบริจาคแต่เราก็จะมาแนะนำในการใช้นะคะ ก็คือสามารถที่จะกางออกนะคะกางออกเวลาที่สวมใส่ใช่ไหมคะอันนี้นะคะ สุภตาก็สำหรับอาม่าเนาะเป็นกางเกงค่ะ กางเกงสำหรับกางเกงใน อันนี้สามารถสวมใส่ได้นะคะ แต่อันนี้แล้วมันจะซึมซับได้ถึง 360 ซีซีเลยนะคะสำหรับกางเกงในค่ะกางออกมาแล้วทำความสะอาด ช่วงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะมันก็สะดวกคนละแบบอันนี้สำหรับผู้ที่สมัคร สวัสดีค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะเราจะมาต่อกันเห็นเพื่อนๆทักมาเนาะวันนี้ก็ขายได้นะคะเพื่อนๆขายแพมเพิร์สได้นะคะค่ะสะดวกสบายที่สุดก็คือสำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียงก็จะควรเป็นกางเกงที่แบบแปะใช่ไหมคะแบบแปะนี่ก็เวลาที่เราจะทำความสะอาดก็สามารถที่จะกางออกมานะเวลาที่เราใส่แล้วใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่ามันเต็มเนาะมันก็สามารถที่จะฉีกได้นะคะฉีกด้านข้างเนี่ยค่ะฉีกแล้วก็จะขาดเลยแล้วก็จะแบออกแล้วก็ดึงได้เหมือนกันแต่ก็จะเป็นไซส์ XXL นะคะเห็นไหมคะการใช้แต่ละไซส์ก็มีประโยชน์ตรงที่ไหนคะถ้าเราใส่ให้พอดีนะคะมันก็จะซึมซับได้ดีถ้าเราใส่แล้วมันจะซึมซับได้ถึง360 ซีซีเลยนะคะสำหรับกางเกงในเกงที่เราสวมใส่นะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหานั่นเองนะคะแต่สำหรับที่เป็นตัวที่เป็นพับเนาะพอดีของอาม่าอันนั้นเรามีเหลือเป็นตัวอย่างนะแบบไหนอย่างไรกับใครยังไงนะคะให้ เหมาะสมกับผู้นั้นๆนั่นเองนะคะค่ะจากดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตานะคะกางเกงซึมซับได้เยอะเหมือนกันค่ะอันนั้นก็ประมาณ 300-400 ซีซีนะคะ ทำความสะอาดได้ง่ายง่ายกว่าทุกที่เป็นกางเกงนะคะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะคะควรจะไหนมีประโยชน์นะคะดีมากเลย แบ่งปันนะคะบ๊ายบายค่ะอันนี้นะคะสุภัตตาก็สำหรับอาม่าเนาะเป็นกางเกงค่ะกางเกงสำหรับกางเกงในอันนี้สามารถสวมใส่ได้นะคะแต่อันนี้นะซึมซับได้เยอะเหมือนกันค่ะอันนั้นก็ประมาณ 300-400 ซีซีนะคะ ทำความสะอาดได้ง่ายง่ายกว่าทุกที่เป็นกางเกงนะคะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะคะควรจะนะคะไซส์ L ก็ 45 ขึ้นไปถึง 50 ก็จะเป็นไซส์ L นะคะเพื่อนๆไซส์ XL เลอะใช่ไหมคะมันก็จะมีขอบย่างเพื่ออะไรคะเพื่อกั้น ปัสสาวะเนาะที่มัน เต็มใช่ไหมคะมันก็จะมีสายยาซึมซับได้เยอะเหมือนกันค่ะอันนั้นก็ประมาณ 300-400 ซีซีนะคะ ทำความสะอาดได้ง่ายง่ายกว่าทุกที่เป็นกางเกงนะคะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะคะควรจะกางเกงแล้วก็แบบแปะนะคะก็สะดวกสบายกับผู้สวมใส่อย่างไหนคือสำหรับมากก็น้ำหนักตัวไซส์ M ไซส์ M ก็สำหรับคนที่น้ำหนัก 45 ลงมาไหนมีประโยชน์นะคะดีมากเลย แบ่งปันนะคะบ๊ายบายค่ะกางเกงแล้วก็แบบแปะนะคะก็สะดวกสบายกับผู้สวมใส่อย่างไหนคือสำหรับมากก็น้ำหนักตัวไซส์ M ไซส์ M ก็สำหรับคนที่น้ำหนัก 45 ลงมาแล้วมันก็จะมี นี่ค่ะแบบเวลาที่ใส่ค่ะมันก็จะล็อกตรงขานะคะดีสำหรับแบบกางเกงสวมใส่นะคะสำหรับคนปกติด้านข้างมันจะสะดวกสบายกับการที่ท่านเวลาที่ท่านทำเราจะทำความสะอาดให้ท่านนั่นเองนะคะก็คือสามารถที่เป็นแผ่นรองได้เลยนะคะมีปัญหาเรื่องถุงรูดไม่ดีเนาะป้องกันปัสสาวะเล็ดลอดป้องกันกลิ่นอับชื้นนะคะสามารถที่ซึมซับได้ดีไม่ให้เลอะที่หลับที่นอนไม่ให้เลอะก็มีปัญหาเรื่องถุงรูดไม่ดีเนาะ ป้องกันปัสสาวะเล็ดลอดป้องกันกลิ่นอับชื้นนะคะ สามารถที่ซึมซับได้ดีไม่ให้เลอะที่หลับที่นอนไม่ให้เลอะกันอันนี้นะคะ สุภตาก็สำหรับมาม่าเนาะเป็นกางเกงค่ะ กางเกงสำหรับกางเกงใน อันนี้สามารถสวมใส่ได้นะคะ แต่อันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะเราจะมาต่อกันเห็นเพื่อนๆทักมาเนาะวันนี้ก็ขายได้นะคะ เพื่อนๆขายแพมเพิร์สได้นะคะค่ะ แล้วมันจะซึมซับได้ถึง 360 ซีซีเลยนะคะสำหรับกางเกงในใส่แน่นเกินไปมันก็จะอึดอัด ถ้าใส่หลวมเกินไปเวลาที่ซึมซับนะคะ มันก็จะเล็ดลอดนั่นเองนะคะค่ะวันนี้สุภตาก็มาแบ่งปันนะคะ การใช้แพมเพิร์สก็จะเป็นไซส์ XXL นะคะ เห็นไหมคะ การใช้แต่ละไซส์ก็มีประโยชน์ตรงที่ไหนคะ ถ้าเราใส่ให้พอดีนะคะ มันก็จะซึมซับได้ดี ถ้าเราใส่เลอะใช่ไหมคะ มันก็จะมีขอบย่างเพื่ออะไรคะ เพื่อกั้น ปัสสาวะเนาะที่มัน เต็มใช่ไหมคะ มันก็จะมีสายยางค่ะ ก็คือเราไปบริจาค แต่เราก็จะมาแนะนำในการใช้นะคะ ก็คือสามารถที่จะกางออกนะคะ กางออกเวลาที่สวมใส่ใช่ไหมคะ แบบไหนอย่างไรกับใครยังไงนะคะ ให้ เหมาะสมกับผู้นั้นๆนั่นเองนะคะค่ะ จากดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตานะคะ กางเกงแบบไหนอย่างไรกับใครยังไงนะคะ ให้ เหมาะสมกับผู้นั้นๆนั่นเองนะคะค่ะ จากดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตานะคะ กางเกงในมีประโยชน์นะคะ ดีมากเลย แบ่งปันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ใส่แบบนั้นเพื่อความสะดวกสบายในการที่เราทำความสะอาดนั่นเองนะคะ มันก็สะดวกคนละแบบแพมเพิร์สมันมีหลายแบบเนาะก็มี2แบบค่ะ แบบก็จะดีตรงแบบหนึ่งก็คือมันจะเก็บเวลาที่ปัสสาวะเล็ดรอดนะสำหรับผู้ที่หูรูดไม่ดีค่ะเพื่อนๆที่สามารถที่ใส่นะคะ เวลาที่เราก็คือเราไปบริจาค แต่เราก็จะมาแนะนำในการใช้นะคะ ก็คือสามารถที่จะกางออกนะคะ กางออกเวลาที่สวมใส่ใช่ไหมท่านได้เวลาทำความสะอาดง่ายไม่ว่าจะเป็นอุจจาระหรือปัสสาวะนะคะ ที่ท่านได้ ขับของเสียออกมา มันจะดีกับการที่ดูแลแล้วมันจะซึมซับได้ถึง 360 ซีซีเลยนะคะสำหรับกางเกงในด้านข้าง มันจะสะดวกสบายกับการที่ท่านเวลาที่ท่านทำเราจะทำความสะอาดให้ท่านนั่นเองนะคะ ก็คือสามารถที่เป็นแผ่นรองได้เลยนะคะเราก็จะเป็นใช้น้ำหนักตัวตั้งแต่ 50 ขึ้นไปถึงประมาณ 55 นะคะกำลังจะพอดีนะคะ ถ้าขึ้น 55 ขึ้นไปน้ำหนักตัวนะคะครั้งนะคะ การลอกเพื่อจะไม่ให้มันเลอะมาถึงข้างนอกนะคะมันจะกางเหมือนกางเกง พับตรงเอวเนาะแล้วก็ไอ้นั่นตลบขึ้นมาก็มาแปะตรงเตียงนะคะ แต่แบบนี้นะคะก็สะดวกค่ะ เพราะว่าก็จะเป็นไซส์ XXL นะคะ เห็นไหมคะ การใช้แต่ละไซส์ก็มีประโยชน์ตรงที่ไหนคะ ถ้าเราใส่ให้พอดีนะคะ มันก็จะซึมซับได้ดี ถ้าเราใส่ปัญหาเรื่องหูรูดไม่ดีเนาะ ป้องกันปัสสาวะเล็ดลอดป้องกันกลิ่นอับชื้นนะคะ สามารถที่ซึมซับได้ดีไม่ให้เลอะที่หลับที่นอนไม่ให้เลอะนะคะกางออกมาแล้วทำความสะอาด ช่วงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะมันก็สะดวกคนละแบบ อันนี้สำหรับผู้ที่สมบัติแบบนี้แบบบางนะคะ แล้วสามารถที่จะซึมซับเพื่อจะไม่ให้เล็ดลดกางเกงนั่นเองนะคะใส่สะดวกสบายค่ะสำหรับผู้ที่จะดีตรงแบบหนึ่งก็คือมันจะเก็บเวลาที่ปัสสาวะเล็ดรอดนะสำหรับผู้ที่หูรูดไม่ดีค่ะเพื่อนๆที่สามารถที่ใส่นะคะ เวลาที่เราไหนมีประโยชน์นะคะ ดีมากเลย แบ่งปันนะคะบ๊ายบายค่ะใส่แบบนั้นเพื่อ